ถ้าวันนี้คุณกำลังมองหา HONDA Civic หนึ่งจุดแปด ดี แอล Minor Change ปี สองพันสิบเก้า วันนี้ก็ต้องขอแนะนำเลยค่ะว่าถ้าจะหา สิบเก้า แท้สีขาวนะคะ แล้วก็ราคาโคตรดีผ่อนเริ่มต้นสำหรับลูกค้าเครดิตดี เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาต้องคันนี้เลยค่ะ คันนี้เป็น HONDA Civic หนึ่งจุดแปด ดี แอล Minor Change ปี สองพันสิบเก้า แท้ พอเป็นปี สองพันสิบเก้า มันจะมาพร้อมกับ Honda Lane Watch บริเวณซ้ายมือตรงนี้นะคะ เมื่อคุณตบไฟเลี้ยวด้านซ้ายปุ๊บเขาจะแสดงทัศนวิสัยด้านซ้ายมือทั้งหมด เพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับสาวๆหรือใครที่เพิ่งเป็นมือใหม่หัดขับ แล้วใครที่กลัวในเรื่องของนะคะว่าเวลาขับไปเวลาเลี้ยวซ้ายมันจะลำบากไหมเพราะว่าเวลาเราขับรถเนี่ยหันเลี้ยวขวาเนี่ยเราจะเห็นชัด แต่ว่าถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยเราจะมองไม่ค่อยเห็นซึ่งเป็นอีกจุดบอดหนึ่งแต่คันนี้ไร้จุดบอดแล้วค่ะเพราะว่ามีในส่วนตัว Honda Lane Watch มาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้เลขไมล์เก้าหมื่นกว่าโลสภาพภายในโบให้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละมีร่องรอยบ้างตามการใช้งานเพราะว่าเป็นเบาะหนังเบาะหนัง Honda ทุกคนไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวหลายคนจะบอก เอ๊ะทำไมเบาะหนังมันยับยับโบก้าการันตีนะเบาะหนัง Honda เป็นตั้งแต่ Honda City Honda Accord นะคะ Honda Civic เบาะจะเป็นลักษณะแบบนี้หมด มันจะไม่ได้เรียบตึง เพราะว่าเขาน่าจะออกแบบมาเพื่อรองรับการขยับตัว การลุกนั่ง การขึ้นขึ้นรถ การลงรถ เวลาเราขยับตูดหรือขยับตัวนะคะ มันก็จะช่วยทำให้ถนอมเบาะมากขึ้นทำให้เบาะขาดช้าลงนั่นเองค่ะสำหรับบริเวณด้านหลังนะทุกคนก็ดูได้เลยค่ะคันนี้นะก็ตามสไตล์เนาะวัยรุ่นคนไหนชอบ Civic อยากจัดทรงอยากอะไรคันนี้สามารถจัดทรงได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินออกรถเช่นเดียวกันนะคะ สามารถรวมเข้าไปได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะ อยากจัดทรงซิ่งอยากใส่แม็กอยากใส่สตัดปรับเกียวสามารถทักเข้ามาคุยกันได้สำหรับบริเวณด้านหลังคันนี้นะมีฐานรองท้ายพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็ เหมือนเดิมโครงสร้างเหมือนในทุกคลิปที่เราเจอกันเหมือนทุกคันที่โบถ่ายเลยค่ะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมรับประกันเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตรวจเจอซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าไปตรวจเจอกอไหม้ตรวจเจออะไรพวกนี้คันนี้ได้กุญแจสองดอกนะคะแล้วก็มี book service ให้เรียบร้อยแล้วค่ะคราวนี้มาดูฟังก์ชันด้านในกันต่อสำหรับอ่า Civic คันนี้นะคันนี้เป็นระบบ Push Start แล้วนะคะมี Honda Lane Watch มี Cruise Control ค่ะมีกล้องมองหลังบลูทูธนะคะมีให้ครบแล้วค่ะแล้วก็มีการการขับขี่นะคะให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นระบบ Eco ระบบสปอร์ตนะเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold คันนี้มีให้ครบเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวโบพาทุกคนไปดูที่บริเวณด้านหน้ากันดีกว่านะว่ารถคันนี้มีชนหนักมาหรือเปล่าแล้วก็โปรโมชั่นท้ายคลิปมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะนี่ก็คือหน้าตาเครื่องยนต์ของเจ้าตัว Honda Civic คันนี้นะคะ หนึ่งจุดแปด ดี แอล Minor Change ปี สองพันสิบเก้า สังเกตที่ฝากระโปรงก่อนได้เลยค่ะ สอง จุดอันนี้นะคะ ตัวยึดกับคานไม่มีโดนแกะไม่มีโดนถอดนะคะ แล้วก็บริเวณเบ้าโช้คนะคะ ยังมีรอย mark เดิมโรงงานอยู่ครบนะคะทุกคนที่สำคัญเนี่ยของเราเนี่ยรับประกันรถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมรับประกันเลขไมล์แท้นะคะบนหน้าฝากระโปรงนะคะ ก็ยังมี คิว อาร์ Code อยู่มีมอกโรงงานอยู่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นรถคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนฝากระโปรงอย่างแน่นอน และรถที่ไม่เคยเปลี่ยนฝากระโปรงก็เท่ากับรถที่ไม่เคยชนหนักนั่นเองค่ะเพราะว่าฝากระโปรงเนี่ยเป็นชิ้นส่วนที่ดัดยากที่สุดแล้วนะถ้าเกิดสมมติชนหนักชนยับมาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเปลี่ยนอย่างเดียวนะคะจะไม่มีการซ่อมนะคะจะไม่มีการดัดใหม่นะคะทุกคนคะที่สำคัญใครที่มาจากคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาไปเลยสำหรับประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกเข้าศูนย์บริการ Honda นานสูงสุดถึง สอง ปีนะคะมีปัญหาเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์เรื่องเบรกสามารถเข้าศูนย์บริการได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะเอาละค่ะสำหรับคันนี้ราคาสุดพิเศษนะคะจากปกติหน้าป้ายนะคะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่ขอคนที่มาจากคลิปนี้เท่านั้นนะคะเอาไปเลยราคาพิเศษ ห้าแสนนะคะแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทพร้อมกับประกันเครื่องเกียร์เลยในโปรโมชั่นนี้ค่ะสำหรับข้องวดลูกค้าเครดิตดีผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญา แปดสิบสี่ งวดได้เลยนะคะใครสนใจคันนี้สามารถทักเข้ามาตาม contact ด้านล่างนี้ได้ทักเข้ามาขอวิดีโอคอลเพิ่มเติมดูรูปรูปรถเพิ่มเติมหรือถ้าอยากจะดูรถตัวจริงสามารถเข้ามาได้ที่ถนนราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีแต่แนะนำว่าให้ติดต่อมาเพื่อทำนัดก่อนนะคะทางเราจะได้เตรียมรถไว้ให้ลูกค้าดูนะคะเกิดถูกอกถูกใจเงื่อนไขโอเคอยากจะไป test drive นะคะจะได้ไม่เสียเวลานะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ